หอมทับทิมนี่หอมฟุ้งเลย หอมมาก แล้วหวานหวานโดยเนื้อทับทิมหวานโดยธรรมชาติ เพื่อนๆท่านใดที่มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านป้าจีนนะครับ จะเจอเมนูแบบนี้อยู่ข้างๆกำแพง นี่คือเมนูของร้าน The Couple Factory ทุกท่านสามารถสั่งได้เลยนะครับ มีโอกาสมาปั่นหัวจักรยานสีเหลืองกับโคแวน ไกด์พาผมเข้าซอกเล็ก ซอกน้อย จึงทำให้ผมมีโอกาสได้รู้จักร้าน The Couple Factory รถสีชมพูสวย จอดหน้าร้านสีขาว หรูหรา เรียบง่าย สวยงาม ผมแวะทันที มารู้จัก The Couple Factory by คุณนุ่นกันครับ
Signature ของที่ร้านคือน้ำทับทิมสกัดเย็นค่ะนุ่นร้านนุ่นจะไม่เหมือนร้านอื่นนะคะ เพราะว่าร้านนุ่นอาจจะแกะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยค่ะ ใช่อย่างเงี้ยวิธีวิธีปอกเปลือกใช่ไหมคะ
อ่า
ก็จะปอกแบบนี้เสร็จก็จะเปิดฝาออก
ครับ
แต่ของนุ่นน่ะนุ่นจะแยกเป็นแฉกออกมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แคะออกมาทีละเม็ดเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเกียวเดี่ยวรอบต่ำก็จะ slow juice ไปเรื่อยๆ ไม่ผ่านความร้อน
อืม
ฉะนั้นเอนไซม์ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ว้าว
น้ำทับทิมนุ่นรบกวนลูกค้า pre-order นะคะ โทรมาสั่งล่วงหน้า สมมุติถ้าเกิดจะรับวันนี้ก็รับช่วงเย็นก็โทรมาสั่งตอนเช้า หรือว่าสั่งในจำนวนที่เยอะๆเนี่ยก็สั่งล่วงหน้าหนึ่งวันเลมอนที่ร้านเนี่ยจะทานได้ ซึ่งร้านอื่นทั่วไปเนี่ยเขาจะเอาไว้ใช้ตกแต่งเป็นเหมือนเครื่องประดับอะค่ะ แต่สำหรับที่ร้านเนี่ยทานได้หมดเลยทุกชิ้น เพราะว่านุ่นใช้เวลาในการเชื่อมเลมอนอะเคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ฉะนั้นรสชาติที่ร้านเนี่ยจะไม่หวานมาก จะมีกลิ่นหอมเลมอน แล้วก็ซ่อนความหวานไว้นิดนึง ข้าวไข่ข้นลาวาของนุ่นเนี่ยที่ร้านใช้ไข่ออร์แกนิกค่ะ เป็นไข่สำหรับทานสดได้ ไม่ใช่แบบแค่แบบใช้น้ำมันอะไรก็ได้อะไรเงี้ยนุ่นใช้ใช้น้ำมันรำข้าว เพื่อที่จะไม่ให้เกิดคอเลสเตอรอลเพิ่มอะค่ะ กุ้งที่ร้านนุ่นจะใช้เป็นกุ้งแบบติดหัวนะคะ เวลาเราผัดออกมา มันเขาจะออกมาด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นเกลือที่นำเข้าจากเนปาลนะคะ
เอากุ้งลงไปผัดคู่กับไข่
เป็นเมนูที่ไม่ค่อยมีคนทำค่ะ
เหรอ ขอถามหน่อยอเมริกาโน่นี่ใช้เมล็ดกาแฟของอะไรบ้างครับ
นุ่นใช้สิงห์เหนือเสือใต้ค่ะ
อเมริกาโน่ยูสุมิลอืม มีครบทุกรสในคำแรกเลย
เป็นเมนูอเมริกาโน่เกาลัดนะคะ
อืมมาที่เนี่ยว้าวทุกเมนูคุณนุ่นขอถามหน่อย
ค่ะ
The Couple Factory จะมาตรงนี้ตรงนี้เรียกอะไร
ตรงนี้เรียกว่าซอยช่างนาคค่ะ ซอยช่างนาคหรือสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
ช่าง
ซอยห้า
ก็คือถ้าขับรถมาเข้าทางซอยสมเด็จเจ้าพระยาห้า
ใช่ จริงๆแล้วอะ
อืม
เข้าได้สองทางค่ะเข้าได้ซอยสมเด็จเจ้าพระยาห้า
ทางไหน อืม
บังคับเลี้ยวซ้ายแล้วตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อ้าว
จะจอดร้านตรงรถตรงร้านเปียกอะค่ะ มุมด้านซ้ายมือมันจะมีเหมือนที่จอดได้
อืม
ใช่ หรือถ้าเกิดมาจากซอยสาม
ครับ
ก็ไปจอดตรงวัดอนงค์
จอดที่วัดอนงแล้วเดินทะลุเข้ามา
ใช่ ใช่ แล้วเดินทะลุมาสุดเขตวัดแล้วก็ทะลุมาเรื่อยๆก็จะเจอค่ะ
อืม อืมเดี๋ยวคุณนุ่นจะทำป้ายไปติดเป็นป้ายเป็นลายแทง
ค่ะ ใช่เดี๋ยว
ร้าน ก็คือจะชี้ลูกศรชี้เข้ามา
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วร้านเปิดวันไหนเวลาไหน
เอ่อร้านจะเปิดจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
กี่ อืมแล้วถ้าเกิดมาไม่ถูกหรืออยากจะโทรศัพท์มาสั่งอาหารล่วงหน้า
โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หก เก้า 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 หก สี่ ค่ะ
แล้วมีบริการ Delivery ไหม
มีค่ะ Robinhood ไลน์ แมน Grab ค่ะ มีสามแพลตฟอร์ม
search คำว่า
ข้าวไข่ข้นลาวา จะจะเป็นสองลายนะคะอีกลายนึงจะเป็นลายร้าน
อืม
ลายน้ำสกัดเย็น
ใช้ชื่อว่า
ใช่ น้ำผักผลไม้สกัดเย็น
อืม
หรือน้ำผักผลไม้เพื่อสุขภาพค่ะ นุ่นอยู่ร้านคนเดียวนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจที่อยากจะมาทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้าน
อืม
ให้ลูกค้าโทรมาสั่งนุ่นล่วงหน้าได้ค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนุ่นจะทำไว้ให้
อืมก็คือโทรมาบอกก่อนคุณนุ่นจะได้เตรียมก่อนเพราะไม่งั้นลูกค้ามาพร้อมๆกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าอาจจะไม่ได้รับความสะดวกหรืออาจจะรอนานนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่รอนานก็คุ้มขอเชิญทุกท่านมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่ร้าน The Couple Factory ซอยสมเด็จเจ้าพระยาห้าธนบุรี มาตามมาครับ